สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทำไข่ดองน้ำปลานะครับ วันนี้ก็จะมี พริกกับกระเทียมนะ เป็นเครื่องหลักแล้ว จะมีวันนี้จะไม่ใช้น้ำปลาจะใช้ตัว ซอสถั่วเหลืองนะครับ แล้วก็ที่ผม เคยทำไว้ที่ว่าเป็นน้ำหางนมเนี่ย หาง <laughs> ฟังดูแปลกๆเนาะก็จะใช้หางนมเนี่ย ในการดอง นะครับ จะลองดูว่าไอหางนมเนี่ยมันใช้มาดองไข่เนี่ย แล้วมันจะรสชาติออกมาเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวไปดูในคลิปกันดีกว่านะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ วันนี้จะใช้เป็นเวนม ก็คือหางนมนะครับ ที่ทำครีมชีสครั้งที่แล้วนะ ไม่รู้ล่ะ ลองดูเลย <laughs> นี่นะครับ ก็ไม่รู้นะรสชาติจะออกมาเป็นยังไง อันนี้ถ้าเพื่อนๆจำกันได้นะครับ หางนมอันเนี้ย เวนมอันเนี้ย มันจะเป็นตัว เขาเรียกอะไรนะ อันนี้จะเป็นนมสด เดี๋ยวเรามาต่อ กัน เดี๋ยวเรามาต่อกันด้วย อันนี้ที่เป็น ของช็อกโกแลตนะครับ นี่นะ ทำอะไรเราต้องทำให้สุด เนี่ยครับ หลังจากเราได้มา นี่ อันนี้เป็นแบบปกตินะ อันนี้จะเป็น หางเว หางนม เวช็อกโกแลตนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นเวของ นมสดนะครับ เดี๋ยวเอาไปใส่ตู้เย็นแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคก็ทดลองไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ตัวไข่ดอง ผมว่าเวเนี่ยอร่อยสุดเวนมสดเนี่ยอร่อยสุดเลย ไอตัวไข่ดองน้ำปลาเนี่ยผม ว่ามันเค็มไปหน่อย ไม่ค่อยชอบอ่ะมันเค็มดีนะว่าเอาแม็กกี้เอาเป็นซอสถั่วเหลือง <laughs> ถ้าเป็นน้ำปลาคงจะเค็มกว่านี้ ส่วนตัวเวเนี่ยผมว่ากำลังดีเลย กำลังได้เลยคือรสชาติไม่เค็ม แล้วก็ เขาเรียกอะไรกำลังคือตัวไข่แดงอ่ะมันพอดีเลย ส่วนเวที่เป็นช็อกโกแลตเนี่ย ก็คือ มีกลิ่นช็อกโกแลตมาด้วยมันก็มันๆแต่มันมีกลิ่นช็อกโกแลตซึ่งถ้าคนไม่ชอบเนี่ยผมว่า อาจจะมีอ้วกอ่ะ แต่ถ้าได้กิน3อย่างอะนะ ผมชอบเวนม สดที่สุด มันกลมกล่อมสุดแล้ว ก็คือฟองแรกเนี่ยจะเป็นเวนม ฟองที่2จะเป็นเวช็อกโกแลตนะครับแล้วก็ฟองที่3จะเป็นน้ำปลาอันนี้ผมทิ้งเกินไปวันหนึ่งก็คือ หมักในตู้เย็นเนี่ยดองไว้ในตู้เย็นอ่ะลืมเมื่อวานว่าจะ กินแล้วก็ลืมกลายเป็นว่าข้ามไป1วันเต็มๆก็เลยกลายเป็นว่าอาจจะดองนานไปน้ำปลามันก็เลยไข่นี่เค็มมาก โคตรเค็มเลยอ่ะผมบอกได้เลย ส่วนเวนมนี่จริงๆตัวเวเนี่ยมีรสชาติเปรี้ยวนะ แต่รสชาติความเปรี้ยวเนี่ยไม่ได้เข้าไปอยู่ในไข่เลยกำลังพอดีเลย แต่ช็อกโกแลตเนี่ยดันมีกลิ่นของช็อกโกแลตติดมาด้วยคือไม่มีรสชาตินะแต่มีกลิ่นของช็อกโกแลตเข้ามา ไม่ได้หวานมันไม่ได้ทำให้หวานมันกำลังทำให้ไข่สุกในกำลังในขณะที่พอดีอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนไข่มะตูมแบบสุกกำลังพอดีเลยผมชอบนะเวนมเนี่ย เดี๋ยวเอาทำหมักเอาไว้อีกใส่เวนมเนี่ยนะครับเพราะว่ามันยังมีเหลือที่ทำชีสอยู่ โอเคถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับถ้าไงเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ